ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย หลังจากที่รายการของเราได้ทำการพยากรณ์ภาคพิเศษ คือดาวใหญ่ยกย้ายราศีไป2ดวง นั่นคือราหูและพฤหัสและดาวเสาร์วิปริตข้ามราศีไปอีก1ดวง จึงใช้เวลาพยากรณ์เรื่องนี้ไปถึง3เดือนกันเลยทีเดียว วันนี้เราจะกลับมาเป็นวาระของการพยากรณ์ทั่วไป คือการดูดาวจรว่าจะส่งผลกระทบต่อลัคนาราศีของเราว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในตอนนี้เราจะมาดูเนื้อหาของการพยากรณ์กัน ในการพยากรณ์ของคลิปนี้มีหัวข้อหลักๆ ซึ่งประกอบด้วย 1. ช่วงเวลาที่เราจะทำการพยากรณ์ 2. การโคจรวิปริตของดวงดาว 3. การดูดาวจรกับเรือนลัคนา 4. ดาวจรได้ลักษณะพิเศษ และ 5. พยากรณ์เรื่องที่สนใจ ได้แก่เรื่องวาสนา การงาน การเงิน และความรักนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะพยากรณ์กันในวันนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 ในวันนี้ช่วงนี้จะมีดาวพุธยกย้ายราศีเพียงดวงเดียว คือวันที่ 23 มิถุนายน 2568 และที่พูดมานี้ยังไม่นับดาวจันทร์ที่ยกย้ายราศีทุกๆ 2 วันครึ่ง เราจะตัดไปไม่นับนะครับ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนที่จะทำการพยากรณ์ มีดาวเดินผิดปกติอยู่ 2 ดวงหนึ่งคือดาวพฤหัสบดีเดินเสริฐหรือว่าเดินเร็ว ตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ดาวพฤหัสจะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ตกช่องใดจะช่วยเหลือเรื่องนั้น และด้วยความที่พฤหัสเดินเร็ว จึงหมายถึงว่าถ้าผู้ใหญ่มาช่วยเราก็ต้องรีบรับการช่วยเหลือนั้นให้เร็ว ถ้าหากชักช้าก็จะเสียโอกาสไม่ทันการนั่นเอง แต่ถ้าหากพฤหัสของใครตกช่องเบียน เช่น อริมรณะวินาศะ ที่หมายถึงผู้ใหญ่ไม่ช่วยเหลือ เมื่อดาวเดินเสริฐก็คือผู้ใหญ่จะเมินเราไม่นาน เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาช่วย เพราะว่าดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวที่ไม่ค่อยให้โทษนะครับ ดาวดวงต่อมาที่เดินวิปริตก็คือ ดาวเสาร์ ดาวเสาร์วิปริตเข้าสู่ราศีมีน ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 23 สิงหาคม 2568 เรื่องดาวเสาร์วิปริตนี้ถือว่าทายดีได้ยาก ทีมงานได้ทำการพยากรณ์ไว้โดยละเอียดในคลิปตาณฑวะดาราจรชุดที่ 54 ที่ออกอากาศไปเมื่อเดือนที่แล้ว ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมกันได้นะครับ
สรุปคำพยากรณ์สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกันย์วันที่ 16 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคม 2568 ลัคนาเด่นนะคะเป็นดวงจรนำพลนะคะเจ้าชะตาเป็นผู้นำที่ดีมีแต่คนทำตามแต่ขับเคลื่อนไปด้วยพลังทางลบนะคะคือเรามีศัตรูหรือปัญหาอุปสรรคเป็นแรงผลักดันและขับเคลื่อนค่ะการทำงานดีนะคะช่วงนี้ทำงานหลายหน้ามีคนช่วยเหลือในเรื่องงานได้แสดงฝีมือแสดงความสามารถผลประกอบการดีเป็นที่ยอมรับและได้รับความชื่นชมและชื่นชอบช่วงนี้การเงินดีนะคะได้เงินคุ้มค่าได้ตามที่ตกลงหรือสัญญากันไว้แต่ความรักไม่ค่อยสดใสเกิดความเครียดทุกข์เพราะคนรักนะคะมักระวังระแวงไว้ใจใครไม่ค่อยได้ในตอนนี้จะเป็นการพยากรณ์ตามตำแหน่งทำเนียบและการโคจรของดวงดาวเพื่อดูดาวจรที่เข้ามาในเรือนชะตาว่าจะส่งผลอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกันนะคะภพที่ 1 ถึง 5 ก็คือตนุกดุมภาสหัชชาพันธุปุตตะไม่มีดาวเราก็ข้ามไปนะคะมาที่ภพอริเลยภพที่ 6 เป็นเรื่องศัตรูและปัญหาอุปสรรคมีดาวราหูได้ทำเนียบเกษตรปกิณโชคไปตกอริก็ทำนายว่าเจ้าชะตาช่วงนี้ไม่วุ่นวายนะคะไม่มีปัญหาต้องแก้ไขไม่เชื่อใครง่ายๆรู้สึกสุขสงบดีค่ะภพที่ 7 คือภพปัตตนิเป็นเรื่องความรักคนรักหรือหุ้นส่วนมีดาวเสาร์โคจรวิปริตตกปัตตนิก็จะมีปัญหากับคนรักทุกข์และเครียดเรื่องคนใกล้ตัวนะคะต้องเหน็ดเหนื่อยกับหุ้นส่วนคนสนิทและคนรู้ใจภพที่ 8 มรณะคือเรื่องสุขภาพหรือความเสื่อมโทรมเรื่องเก่าๆนะคะดาวศุกร์มาโคจรปกติในภพมรณะทำนายว่าเจ้าชะตาคิดมากวิตกกังวลในเรื่องสุขภาพหรือสิ่งที่กำลังเสื่อมโทรมลงต่อมาภพที่ 9 คือภพสุภาเป็นเรื่องความคิดความเจริญเจ้านายหรือผู้ใหญ่มีมฤตยูโคจรปกติตกภพสุภะก็ทำนายว่าเจ้าชะตามีเรื่องให้คิดมากวิตกกังวลและคิดไปในแง่ร้ายนะคะภพที่ 10 คือภพกัมมะนะคะเป็นเรื่องงานหรือสิ่งที่ต้องกระทำมีดาวตกกัมมะอยู่3ดวงก็คืออาทิตย์พุธพฤหัสงานเยอะเลยอาทิตย์ได้ราชาโชคตกกัมมะทำงานที่มีเกียรตินะคะจะได้รับเกียรติจากสิ่งที่เราทำเอาไว้ดาวพุธได้ทำเนียบเกษตรโคจรปกติตกกัมมะช่วงวันที่ 16 ถึง 22 มิถุนายนก็ทำนายว่าจะได้พูดคุยเรื่องงานมีการเจรจาตกลงกันในเรื่องงานทำงานแล้วคุ้มค่าค่ะทำแล้วดีต่อมาดาวพฤหัสเป็นประโคจรเสริฐตกกัมมะก็คือจะได้ทำงานให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะทำงานใดก็จะมีคนมาช่วยหรือจะมีผู้ใหญ่มาช่วยเราในเรื่องงานพอรวมกันแล้ว 1-4 ตกภพกัมมะนะคะวันที่ 16 ถึง 22 มิถุนายน จะทำงานเกี่ยวกับเอกสาร หรือจะมีการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆในเรื่องงาน 15 ตกกรรมะเป็นคู่มิตรผู้ใหญ่จะให้โอกาสดีๆในการทำงานนะคะ เราจะได้แสดงฝีมือแสดงความสามารถ 45 ตกกรรมะในวันที่ 16 ถึง 22 มิถุนายน เจ้าชะตาตั้งสติได้ดีในเรื่องการทำงาน มีสติสัมปชัญญะดีคิดก่อนทำภพที่ 11 คือภพลาภะเป็นเรื่องลาภผลความสำเร็จ หรือสิ่งที่เกิดโดยไม่ได้ตั้งใจ มีดาวเกตตกลาภะนะคะ ก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะมีลาภเล็กน้อย หรือมีอุบัติเหตุเล็กน้อย ต้องระวังนะคะ เป็นเรื่องปุบปับกระทันหัน มีดาวพุธตกลาภะนะคะ ยกเข้ามาในช่วงวันที่ 23 มิถุนาไปจนถึง 30 มิถุนาทำนายว่าเจ้าชะตาจะได้รับผลจากสิ่งที่เจรจาหรือตกลงกันไว้ หลัง 23 มิถุนาได้ 94 นะคะ ตกลาภะจะพูดคุยเจรจาโดยใช้วาทศิลป์และสามารถโน้มน้าวได้สำเร็จด้วยค่ะ ต่อมาภพสุดท้ายภพที่ 12 วินาศะนะคะ เป็นเรื่องความพินาศเสียหายพังทลาย มีดาวอังคารโคจรปกติตกวินาศ เจ้าชะตาจะเหนื่อยล้านะคะ ไม่อยากทำอะไร เกิดความเบื่อหน่ายนั่นเอง ไม่อยากทำไม่อยากเดินทาง การพยากรณ์ด้วยตำแหน่งทำเนียบและการโคจรของดวงดาวก็ครบทั้งหมดตามที่กล่าวมานี้ค่ะ
เรื่องดาวจรได้ลักษณะพิเศษในช่วงเวลาที่เราทำการพยากรณ์ดวงดาวที่เรียงร้อยต่อกันโดยที่ไม่มีราศีช่องว่างอยู่ขั้นกลางเราจะเรียกลักษณะพิเศษนี้ว่าดาวจรที่ได้ลักษณะพิเศษเสี้ยวจันทร์บางตำราก็เรียกว่าจันตรีลักษณะเช่นนี้เกิดไม่ค่อยบ่อยนักดวงดาวจะส่งกำลังต่อเนื่องกันจึงมีกำลังกล้าแข็งส่วนสำคัญของดาวเสี้ยวจันทร์นั้นคือหัวและท้ายของเสี้ยวจันทร์ว่าเป็นภพใดช่องใดและดาวอะไรถ้าหากเราดูตามรูปเราจะเห็นได้ว่าหัวของเสี้ยวจันทร์นั้นมีดาวอังคารที่ราศีสิงห์และท้ายของเสี้ยวจันทร์นั้นมีดาวราหูที่ราศีกุมคู่อังคารกับราหูนั้นถือว่าเป็นคู่ธาตุลมจะส่งผลให้เกิดลมพายุและสำหรับบุคคลจะทำให้เกิดความเป็นคนเจ้าอารมณ์มีอานุภาพสูงดาวคู่38นั้นถือว่าเป็นคู่ทำมาหากินเพราะว่าอังคารถือว่าเป็นดาวที่หยิบจับทำอะไรก็ได้และดาวราหูก็เป็นดาวที่มีไหวพริบดีแก้ไขปัญหาเก่งทำให้มีความคล่องตัวทำสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองและส่งผลให้เกิดความต้องการสูงอีกด้วยเมื่อดูหัวและท้ายของเสี้ยวจันทร์กันไปแล้วในฐานะนักพยากรณ์ก็อดไม่ได้ที่จะต้องเตือนว่าควรระวังราหูในราศีกุมเพราะราหูเป็นดาวธาตุลมและราศีกุมก็เป็นราศีธาตุลมนอกจากนี้ยังมีดาวอังคารที่เป็นดาวธาตุลมที่ราศีสิงห์เล็งไปสู่ดาวราหูอีกหนึ่งดวงส่งเสริมให้เกิดเรื่องเกี่ยวกับลมที่แรงแข็งกล้าทั้งลมภายนอกและลมภายในลมภายนอกนั้นจะทำให้เกิดพายุหรือวาตภัยส่วนลมภายในนั้นหมายถึงโรคลมในร่างกายต่างๆอาจจะก่อให้เกิดโรคภัยขึ้นมาได้
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกันย์หัวของเสี้ยวจันทร์คือลัคนาเลยนะคะตกที่ภพตนุและท้ายของเสี้ยวจันทร์ก็คือราหูที่ภพอริอันนี้เข้าลักษณะลัคนานำพลทำนายว่าเจ้าชะตาจะเป็นตัวตั้งตัวตีชักนำคนที่เกี่ยวข้องให้กระทำตามตนเองโดยมีแรงผลักดันมาจากอริก็คือศัตรูหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วก็มีผู้กระทำตามดีด้วยนะคะในช่วงนี้นำพลบอกให้ใครทำอะไรเขาก็ทำตามเราดีควรระวังเรื่องเกี่ยวกับลมนะคะลมในภพมรณะก็คือสถานที่เก่าๆอาจจะเป็นบ้านเก่าๆที่เราทิ้งร้างเอาไว้นานแล้วนะคะอาจจะเกิดความเสียหายเพราะภัยจากลมได้หรือเจ้าชะตาต้องระวังโรคภัยต่างๆที่เกี่ยวกับลมนะคะเช่นลมพิษลมตีขึ้นเป็นลมหมดสติหรือลมชักทำนองนี้นะคะในตอนนี้จะเป็นการพยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องวาสนาการงานการเงินและความรักนะคะเรื่องแรกเราจะดูเรื่องวาสนากันก่อนวาสนาก็คือเรื่องของตัวเราเองเราจะพยากรณ์ดูดาวจรที่ส่งผลถึงลัคนาเป็นหลักค่ะสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกันไม่มีดาวจรที่ภพตนุแล้วก็ไปดูเจ้าเรือนเกษตรเป็นดาวพุธนะคะจรไปเข้าภพกัมมะช่วงนี้เจ้าชะตาฝักใฝ่สนใจแต่เรื่องงานมีเรื่องที่ตั้งใจจะต้องเจรจาตกลงในการทำงานทีนี้พอมาดูดาวที่โยกถึงมีเสาวิปริตเล็งลัคนาทำให้เหนื่อยนะคะและมีความทุกข์และเครียดมากๆความทุกข์นั้นมาจากเรื่องคนรักคนสนิทและมีดาวเกตโยกหลังนะคะทำให้เกิดเหตุปุบปับเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรมากนักลัคนาในช่วงนี้เนี่ยเป็นหัวของดาวจรเสี้ยวจันทร์เป็นลัคนานำพลเจ้าชะตาจะชักนำคนที่เกี่ยวข้องให้มาทำตามตนเองในเรื่องการแก้ไขปัญหาเพราะว่าท้ายของเสี้ยวจันทร์เป็นราหูอยู่ที่ภพอริค่ะเรามาดูเรื่องต่อมาจะเป็นเรื่องงานนะคะเรื่องงานเราก็ดูดาวที่ภพกัมมะสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกันภพกัมมะนี่มีดาวหลายดวงเลยคืออาทิตย์พุธพฤหัสมีอังคารโยกหน้ามีศุกร์โยกหลังแล้วก็มาไล่ดูกันนะคะอาทิตย์ได้ราชาโชคตกกัมมะทำงานแล้วดีมีคนยอมรับให้เกียรติพุธตกกัมมะทำงานด้วยปากนะคะใช้การเจรจาพูดคุยทำแล้วคุ้มค่านะคะช่วงนี้ทำงานแล้วดีพฤหัสได้ทำเนียบปราตกกัมมะนะคะทำงานใช้ความรู้ได้ทำงานให้ผู้ใหญ่ทำงานแล้วมีคนมาช่วยเหลือดี พอเราดูดาวกระทบกันนะคะคู่ 1 4ก็คือส่วนมากเป็นงานเอกสารจะมีการเซ็นสัญญานะคะ15คือทำแล้วมีโอกาสได้แสดงความสามารถดี45คือทำงานด้วยสติสัมปชัญญะดีค่ะทีนี้ทำงานแล้วดีไหมได้ผลกำไรเป็นเงินเป็นทองดีอันนี้ก็ดูจาก456เป็นก๊กเศรษฐีนะคะโยกมาทำให้มีคนชื่นชอบได้รับความชื่นชมดีเพราะมี16เป็นคู่สมพลอีกด้วยในการทำงานช่วงนี้จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ปฏิบัติงานหรือเรียกว่าข้าราชการชั้นผู้น้อยก็ได้ที่อยู่ในแดนไกลนะคะก็คือดูจากกลุ่ม 35 รวมกันแล้วได้เป็นศักดินาฝ่ายน้องนั่นเองค่ะในตอนนี้เราจะมาดูเรื่องเงินนะคะเรื่องเงินนี้เราดูดาวจรที่ส่งผลถึงภพกดุมภะสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกันไม่มีดาวจรในภพการเงินนะคะเราก็ดูจากเจ้าเรือนเกษตรเจ้าเรือนเกษตรเป็นดาวศุกร์จรไปตกมรณะได้ทำเนียบประโคจรปกตินะคะการเงินไม่สดใสเท่าไหร่เงินขาดช่วงลดน้อยถอยลงทำให้เราคิดมากวิตกกังวลเรื่องเงินที่ลดลงอีกด้วยบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเรื่องงานกับเรื่องเงินมันไม่สอดคล้องกันคืองานมันได้กำไรดีแต่การเงินกลับไม่ดีนะคะบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเงินจากการทำงานไม่ได้เป็นกระเป๋าเดียวกันกับเงินเก็บส่วนตัวก็เป็นไปได้นะคะและจริงๆแล้วในทางโหราศาสตร์เงินกับงานก็ไม่เกี่ยวกันนะคะเพราะว่ามันอยู่คนละช่องเรื่องต่อมาเป็นเรื่องความรักนะคะเรื่องความรักเราก็ดูที่ภพปัตตนิเป็นหลักสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกันนะคะเสาจรวิปริตมาตกภพปัตตนิอันนี้ก็ทายดีไม่ได้เลยนะคะเจ้าชะตาเหน็ดเหนื่อยเพราะความรักความรักทำให้เครียดและทุกข์นะคะต้องคอยหวาดระแวงไว้ใจกันไม่ได้ต้องใช้ความอดทนมากๆเลยนะคะในช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
การพยากรณ์ดาวจรสำหรับช่วงเดือนครึ่งเดือนมิถุนายน 2568 ก็มีเนื้อหาตามที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ ทีมงานตาณฑวะก็ขอส่งกำลังใจให้กับแฟนๆรายการ และขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ อวยพรให้ทุกท่านประสบแต่สิ่งที่ดี มีความสุข และขอจบการพยากรณ์เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้าย ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ